ก็วันนี้นะครับก็จะมา แพ็ค ลังว่าวนะครับ ส่งว่าวให้ลูกค้านะครับ
ต้องให้เห็นเพื่อนก็ได้นะ
ครับนี่นะครับ ก็คือเป็นว่าวตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ว่าวจุฬาสายไวนะครับ นี่นะครับ ก็ตัวละ250 บาทนะครับ ครับก็แพ็คลังแบบเก็บได้นะครับ นี่ครับ นี่ก็จะเป็น ว่าว ที่ผมทำเอาไว้นะครับ นี่นะครับก็มีเยอะแยะเลยครับ นี่ครับ นี่เลยครับทีเด็ดเลยครับ ว่าวควายครับ ขนาด50 เซนติเมตรนะครับ ทำไว้2ตัวนะครับ แต่ยังไม่ได้ไปลองเลยครับ ยังไม่มีโอกาสนะครับ เดี๋ยวว่าจะมีเวลาก็จะไปลองนะครับ นี่ครับ ตรงนี้จะเป็นว่าวสายไวนะครับ
มาแล้ว
นี่นะครับ
ไปฟังก่อนนะ
ไอ้ตัวผมเมมขายได้ไหม
นี่นะครับ เป็นว่าวจุฬา หัวดาบนะครับนี่เป็นว่าวจุฬาโบราณนะครับ ขนาด50 เซนติเมตรนะครับ ที่ผมได้ทำมา ผมก็ลองทำตัวแรกนะครับ มันก็ขึ้นอยู่นะครับ แต่มันก็ ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ ก็ต้อง ลองทำกันใหม่นะครับ ครับ แล้วทุกคนชอบว่าวอะไรหรือ ยังไงก็ คอมเมนต์มาได้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะพยายามทำคลิปให้ดูนะครับ ก็ขอบคุณครับ